บทที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ จักรพรรดิปีศาจคริสตัลตัวจริง ไปกันเถอะฉันไม่มีเวลามาพบคุณที่นี่ เสียงของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่นั้นเย็นชาอย่างเห็นได้ชัด ถังซานยิ้มเบาๆและพูดว่า แล้วถ้าฉันต้องเจอคุณล่ะ อยากตายไหม เสียงของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่แสดงความโกรธออกมาอย่างชัดเจน ถังซานส่ายหัวและพูดว่า เพราะว่าฉันไม่อยากตายจึงอยากเจอคุณ เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยของฉันแต่ยังรวมถึงความปลอดภัยของคุณด้วย ฉันไม่อยากตายด้วยฉันเชื่อว่าคนที่มีอายุยืนยาวเช่นนี้ท่านก็ไม่อยากตายเหมือนกัน จักรพรรดิปีศาจคริสตัลเงียบไปครู่หนึ่ง และหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดอย่างเย็นชาว่า ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร หากราคายังคงยืนกรานที่จะขึ้นก็พร้อมที่จะจ่ายในราคาเหลือทน ตกลง ถังซานตอบด้วยรอยยิ้มแล้วเขาก็ปีนต่อไปราวกับว่าเขาไม่เคยได้ยินสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่กล่าวมาก่อน ในที่สุดเมื่อเราเข้าใกล้ยอดเขามากขึ้น หมอกเดิมก็ค่อยๆหายไปและดวงตาก็สว่างขึ้นในทันใดวังคริสตัลที่วิจิตรงดงามได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งในสายตาของถังซาน แม้ว่าจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นวังคริสตัลนี้ แต่ถังซานก็ยังรู้สึกทึ่งวังแห่งนี้งดงามเกินไปจริงๆ แม้แต่ในอาณาจักรเทพในชีวิตก่อนของเขา เขาไม่เคยเห็นอาคารที่งดงามเช่นนี้มาก่อน แน่นอนแม้ว่าเขาจะชื่นชมมันแต่เขาไม่ชอบความสง่างามแบบนี้มากนัก เขาชอบเก็บดอกเบญจมาศใต้รั้วด้านตะวันออกและชมทัศนียภาพอันงดงามของหนานซานอย่างสบายสบายอยู่อย่างสันโดษกับคนรักในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ปีนขึ้นไปบนยอดเขาเป็นครั้งคราวและมองไปไกลๆเป็นสิ่งที่เขาต้องการจะทำ ในที่สุดเมื่อก้าวเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย ถังซานก็มาถึงก่อนวังคริสตัลแล้ว ประตูของวังคริสตัลค่อยๆเปิดออก และเสียงอันเยือกเย็นของจักรพรรดิคริสตัลก็ดังขึ้นอีกครั้ง เข้ามา ตกลง ถังซานเห็นด้วยก้าวไปข้างหน้าโดยไม่ขี้ขลาดแม้แต่น้อยเดินเข้าไปในวังคริสตัล การเดินเข้าไปที่นี่ก็เหมือนได้เข้าไปในโลกที่แปลกประหลาด ของประดับรอบๆเป็นคริสตัลและเป็นเหมือนกระจกสะท้อนทุกสิ่ง เมื่อเข้าไปแล้วถังซานก็เห็นและรู้สึกถึงการมีอยู่ของตัวเองนับไม่ถ้วนในทันที เขาเป็นตัวของตัวเองในทุกทิศทาง และทุกคนในตัวเองก็มีจริงมากจนทำให้เขาตาพร่าเล็กน้อย และเขาไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงคือตัวเขาเอง ถังซานค่อยๆหลับตาลงด้วยรอยยิ้มที่สงบบนใบหน้าของเขา เขาเพียงแค่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เจ้าไม่กล้าลืมตาหรือ เสียงของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลดังขึ้น ถังซานส่ายหัวและพูดว่า ไม่ใช่ว่าฉันไม่กล้าแต่ฉันไม่ต้องการคุณควรรู้ดีกว่าตัวเองว่าสถานะที่ฉันอยู่ตอนนี้จะระเบิดหรือพังได้ทุกเมื่อ ทำอยากเห็นฉันแบบนี้ไหมเวลาฉันพยายามจะทะลุผ่านช่องภาพสะท้อนในกระจกนี่ ฉันจะต้องระเบิดพลังของตัวเองออกมาอย่างแน่นอน จากนั้นสถานการณ์ที่ควบคุมไม่ได้ก็จะปรากฏขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือถ้าคุณไม่ต้องการให้ร่างของตัวเองเกิดใหม่อยากอยู่ที่นี่ต่อเอง เสียดายทำไม่ได้เหมือนกันไม่มีอะไรถูกค้นพบในระยะเวลาอันสั้น แต่เมื่อนานมาแล้วเมื่อถูกค้นพบความแข็งแกร่งของคุณในฐานะที่เป็นโคลนไม่เพียงพอจากนั้นทุกอย่างจะถูกเปิดเผยจากนั้นจะไม่มีคริสตัลอีกต่อไปในโลกถูกต้องพานาท่านจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งคริสตัลจำลอง ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร วันนี้คุณมายั่วยุฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อจุดประสงค์ในการเดินทางของคุณหรือ จักรพรรดิปีศาจคริสตัลยังคงพูดอย่างเย็นชา ถังซานส่ายหัวและพูดว่า ไม่แน่นอนฉันมาที่นี่เพื่อทำข้อตกลงกับคุณ หรือเพื่อขอความช่วยเหลืออย่างไรก็ตามตอนนี้เราอยู่ในความสัมพันธ์ของความมั่งคั่งและความหายนะ จักรพรรดิปีศาจคริสตัลพูดอย่างเย็นชาว่า อย่าวนไปวนมาคุณต้องการอะไรบอกฉันมา ถังซานกล่าวว่า ตอนนี้ข้ามาถึงช่วงวิกฤตที่สุดแล้ว และข้ากำลังจะก้าวข้ามหายนะหากข้าเดาถูกเจ้าน่าจะสัมผัสได้ว่าพลังของข้าไม่ได้มาจากโลกนี้จริงๆนั่นเป็นเหตุผลเธอเลือกฉันเหตุผลและแต่ที่ฉันต้องบอกคุณก็คือหายนะที่ฉันกำลังจะเผชิญจะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและน่าสะพรึงกลัวบนดาวดวงนี้ ฉันเคยได้ยินมาแต่ที่ฉันต้องบอกคุณคือว่ามันเป็นเรื่องจริงแอละมันจะน่ากลัวจนฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นถ้าคุณจับเราเป็นรังไหมคุณจะไปเกิดใหม่ฉันกลัวจะถูกทำลายไปพร้อมกับข้าในที่สุด ด้วยความร่วมมือที่จริงใจและความพยายามอย่างเต็มที่เท่านั้นที่จะสามารถฝ่าฟันความยากลำบากและให้เรามีชีวิตใหม่ร่วมกันได้ ฉันไม่เข้าใจที่คุณกำลังพูดถึงอะไร จักรพรรดิปีศาจคริสตัลพูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำ ด้วยน้ำเสียงไม่อดทนเล็กน้อย ถังซานถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่า คุณต้องให้ฉันพูดให้ชัดเจนหรือคุณคิดว่า ไอ คิว ของคุณไม่เพียงพอ มันนานมากและมีหลายสิ่งเกิดขึ้นคุณยังคงไม่สามารถตัดสินสิ่งที่คุณเป็น ฉันเพิ่งชี้ให้เห็นแบบจำลองของคุณ จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่นิ่งเงียบ และแท้จริงแล้วไม่ตอบสนองต่อคำพูดของถังซานอีก ถังซานพูดกับตัวเองว่า ในตอนแรกฉันมีข้อสงสัยบางอย่างจริงๆ เพราะสิ่งที่คุณทำนั้นแปลกเกินไป เมื่อฉันปีนภูเขาคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ ความประทับใจแรกที่คุณให้ฉันคือไม่มีอะไรผิดปกติกับมัน มีพลังมากเชื่อฉันเถอะในแง่นี้ฉันควรจะสามารถก้าวข้ามจักรพรรดิทั้งหมดบนดาวดวงนี้ได้ ในฐานะราชาปีศาจคริสตัลที่แข็งแกร่งและมีอำนาจทุกอย่างในโลก เขาไม่แข็งแกร่งพอเกิดอะไรขึ้นถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของฉันเองในตอนนั้นจะไม่แข็งแกร่ง แต่ฉันเชื่อว่าความรู้สึกของฉันไม่ผิด ใช่หลังจากนั้นคุณให้ไข่คริสตัลแก่ฉันแล้วให้เอาไป แต่เธอไม่บอกฉันว่าต้องทำอย่างไร ให้ฉันรับไปเถอะพอจริงๆฟักออกมามันก็รวมเข้ากับมันจริงๆร่างกายของฉันครอบครองสถานที่ของแบรนด์ของฉัน ตอนนั้นฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ยิ่งกว่านั้นเมื่อใดก็ตามที่ฉันเจออันตรายใหญ่จริงๆก็ช่วยฉันจริงๆช่วยฉันผ่านความยากลำบากเธอฟักไข่ก็อยู่ในสวนนรกเช่นกัน มันดูดซับโชคได้มากแม้กระทั่งพาฉันไปที่สวนสวรรค์ทั้งหมดนี้ถูกจัดโดยจักรพรรดิคริสตัล จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่อาจตายไปแล้วจริงๆใช่ไหมหรือเธอไม่ได้ตายจริงๆแต่เลือกที่จะใช้วิธีพิเศษเพื่อเตรียมตัวเองให้พร้อมที่จะเกิดใหม่แล้วเธอก็เลือกวัตถุนั่นคือรีบอร์นด้วยความช่วยเหลือของฉันฉันเป็นพาหะขององค์การเกิดใหม่ของเธอและเธอเป็นเพียงแบบจำลอง ให้ฉันเดาจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่มีอายุมากกว่า สามพัน ปีและเขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะถึงจุดจบแต่เขายังไม่คืนดีฉันควรทำอย่างไรเธอคิดหาวิธีที่จะทำซ้ำโลกนี้เธอมีความสามารถแทบทั้งหมดแล้วทำไมเธอไม่ลอกเลียนตัวเอง ฉันคิดว่าเธอคงพยายามมาหลายครั้งแล้วและน่าจะล้มเหลวมาหลายครั้งแล้วแต่สุดท้ายเธอก็ทำสำเร็จในระดับหนึ่งไข่เป็นหนึ่งในกรณีที่ประสบความสำเร็จของเธออย่างไรก็ตามร่างโคลนของคุณไม่มีความแข็งแกร่งทั้งหมดหรือแม้แต่ความแข็งแกร่งดั้งเดิมของเธอหลังจากพยายามหลายครั้งร่างโคลนทั้งหมดก็ทำสำเร็จมีเพียงสองคนคนหนึ่งคือคุณและอีกคนคือจริงๆ บทที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้าความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลนั้นแข็งแกร่งเกินไปจริงๆดังนั้นถึงจะเป็นร่างโคลนก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งดั้งเดิมของเธอได้ดังนั้นเธอจึงต้องผนึกกำลังของตัวเองเอาไว้ค่อยๆปล่อยเมื่อไรก็ตามที่แบบจำลองแข็งแกร่งขึ้นก็ปล่อยและในที่สุดเมื่อแบบจำลองนั้นโตเต็มที่เธอก็สามารถเกิดใหม่ได้จริงๆใช่ไหม ในท้ายที่สุดเธอไม่ได้เลือกคุณแต่เป็นจริงๆเพราะเธอพบว่าถ้าเธอต้องการให้ร่างโคลนรับพลังทั้งหมดของเธอร่างของเธอก็ไม่สามารถก่อตัวได้ในคราวเดียวแต่มีความสามารถในการเติบโต ดังนั้นเราต้องเริ่มจากไข่เหมือนตอนที่เธอเกิดเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วนั่นคือเหตุผลที่จริงๆติดตามฉันและได้ดูดซับพลังงานที่ฉันให้อย่างเงียบๆจริงๆแล้วเธอไม่ได้ดูดซับมากนี่ไม่ใช่การเสริมสร้างตัวเองแต่เพียงเพื่อให้ร่างกายเติบโตและสามารถต้านทานพลังแห่งตราประทับของตัวเองได้ใช่ไหม เมื่อฉันฝ่าฟันเพื่อเป็นเทพเจ้าจริงๆจะสามารถฉวยโอกาสระบายมรดกทั้งหมดของฉันปล่อยให้ตัวเองเติบโตอย่างก้าวกระโดดและในที่สุดก็ยืนที่ระดับพระเจ้าอีกครั้งจากนั้นผ่านบัพติศมาสายฟ้าแลบของฉันและกลายเป็นพระเจ้า เธอควรจะตัดสินว่าภูมิหลังของฉันดีกว่าที่เธอเคยเป็นหลังจากเกิดใหม่ด้วยความช่วยเหลือของฉันมีแนวโน้มว่าจะทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนั่นคือเหตุผลที่เธอเลือกฉันเพราะฉันเป็นอยู่สามารถเอาชนะการมีอยู่ของแบบจำลองเก้าแบบได้ ฉันยังคิดว่าเมื่อคุณตั้งค่ากลไกการประเมินดังกล่าวบนภูเขาคริสตัลคุณกำลังเลือกการดำรงอยู่ที่สามารถเป็นพาหะโคลนของคุณและมีความสามารถพิเศษคุณรอคอยให้เรือบรรทุกดังกล่าวปรากฏขึ้นและฉันคือสิ่งที่คุณรอคอยในที่สุดและอาจดีกว่าที่คิดไว้อีกใช่ไหม จริงๆอยู่ข้างฉันเติบโตมากับฉันตลอดเวลานอนตลอดเวลาดูเหมือนเธอกำลังหลับจริงๆแต่จริงๆแล้วเป็นการหลับแบบเบาๆพอฉันตกอยู่ในอันตรายเธอจะออกมาช่วยฉัน มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ฉันเช่นเดียวกับอาณาจักรขั้วโลกที่ดีและไม่ดีที่ฉันได้รับมาก่อนมันคือความช่วยเหลือของเธอมันคือเธอที่ช่วยฉันซ่อนมันจากจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ดังนั้นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์จึงไม่สามารถตรวจพบได้เพราะจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่อยากเห็นการเกิดใหม่ของนางหมายเลขหนึ่งในปัจจุบันใช่ไหมถังซานพูดมากในลมหายใจเดียวแต่จักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ที่เขาเรียกว่าร่างโคลนไม่เคยพูด ถังซานยังคงนิ่งเงียบและหลับตาลงเพราะในสถานะนี้เขาสามารถเก็บหัวใจของเขาไว้ตามลำพังและไม่ได้รับผลกระทบจากช่องภาพสะท้อนในกระจกนั้นเมื่อเขาเข้ามาครั้งแรกเขารู้สึกว่าแม้แต่ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ยังอาจปนเปื้อนอยู่ในสถานที่แห่งนี้และถ้ามันไม่ดีเขาอาจถูกควบคุมโดยภาพสะท้อนในกระจกแม้ว่าเขาจะมั่นใจในจิตสำนึกของตัวเองแต่เขาจะไม่กล้าเสี่ยงในเวลานี้ บางครั้งการรู้มากเกินไปคือทางตายเข้าใจไหมจักรพรรดิปีศาจคริสตัลพูดพร้อมกับถอนหายใจ ถังซานเดินตามเขาไปพร้อมกับถอนหายใจและพูดว่าใช่คุณพูดถูกรู้มากเกินไปไม่ดีจริงดีจริงดังนั้นแม้ว่าฉันจะเดาไปแล้วบางส่วนแต่ฉันไม่เคยทำอะไรกับจริงๆด้วยวิธีนี้ท้ายที่สุดไม่ว่าเธอจะเกิดใหม่และอ่อนแอแค่ไหนเธอก็คือการกลับชาติมาเกิดของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลยิ่งกว่านั้นสำหรับฉันเธอใช้ฉันทำไมฉันถึงไม่ใช้เธอเป็นไพ่ตายล่ะและตอนนี้มันมีมาถึงจุดที่ต้องเปิดไพ่ทรัมป์ เหตุผลที่ฉันมาครั้งนี้ก็เพื่อจะได้คุยกับคุณอย่างตรงไปตรงมาเป็นไปไม่ได้ที่เราจะผ่านความยากลำบากไปด้วยกันและรับผลประโยชน์ที่ดีที่สุดโดยการวินวินเท่านั้นที่เราจะสามารถมีระยะยาวและสามารถให้เราได้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ดูเหมือนเจ้าจะมั่นใจในตัวเองมากจักรพรรดิปีศาจคริสตัลกล่าวเบาๆถังซานกล่าวว่าฉันไม่มั่นใจว่าฉันจะผ่านความยากลำบากนี้ไปได้ถึงแม้ว่าเจ้าเต็มใจจะช่วยฉันมันก็ไม่ง่ายที่จะประสบความสำเร็จแต่ฉันมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองถ้าฉันคิดถึงฉันฉันกลัวว่าจักรพรรดิปีศาจคริสตัลตัวจริงจะไม่มีโอกาสอีกแล้วเพราะร่างโคลนที่หล่อนสร้างมาอย่างดีของเธอได้ถือกำเนิดขึ้นใหม่และฉันเกรงว่ามันจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นอีกสถานการณ์ดังนั้นสิ่งแรกคุณต้องทำคือปัดเป่าความคิดที่จะทำลายฉันและใช้ฉันเพื่อสร้างใหม่นี่คือพื้นฐานของความร่วมมือ ในขณะนี้เสียงที่ละเอียดอ่อนก็ดังขึ้นจากจุดตันเถียนของถังซาน ฉันต้องบอกว่า พ่อของฉันคุณฉลาดเกินไปจริงๆคุณฉลาดกว่าที่เราคิดคุณคู่ควรกับการมาจากต่างโลก ในที่สุดถังซานก็ลืมตาขึ้นและแสงแวววาวก็แยกออกจากร่างกายของเขาตรงหน้าเขากลายเป็นเด็กผู้หญิงที่ดูเหมือนเด็กสาวอายุสิบขวบ รูปร่างหน้าตาของเธอช่างงดงามเหลือเกิน เธอมีผมยาวสีฟ้าอ่อนที่ใสราวกับคริสตัลเป็นประกายระยิบระยับ ทั่วทั้งร่างของเธอดูเหมือนจะโปร่งแสง แต่ใบหน้าสวยของเธอกลับมีท่าทีไม่สู้ดีนักซึ่งไม่เข้ากับวัยของเธอ แต่ก็ยังมีด้วยรอยยิ้มจางๆ ถังซานมองมาที่เธอและยิ้มตอบ ลูกสาวที่รักคุณเติบโตขึ้นเร็วมาก เมื่อเจอคุณฉันอดคิดถึงลูกสาวในชาติก่อนไม่ได้ เธอเป็นผู้หญิงที่มีหัวใจที่อบอุ่นมาก จริงๆหัวเราะและพูดว่า คุณหมายความว่าฉันไม่อบอุ่นพอหรือ พ่อของฉันเองนั้นไม่อบอุ่นจริงๆขอบคุณที่ฟักไข่ฉันแท้จริงคุณทำให้ฉันมีความรู้สึกที่แตกต่างกันมากมาย ให้ฉันรู้สึกมากของแปลกแต่ก็ดูเหมือนจะมีประโยชน์กับฉันเช่นกัน แสงวูบวาบและจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ถังซานได้เห็นปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆและลงจอดข้างจริงๆ เขาไม่พูดอะไรแค่มองจริงๆแล้วขมวดคิ้วจริงๆหันศีรษะของเธอและชำเลืองมองดูจักรพรรดิคริสตัลและกล่าวว่าคุณยังแสดงข้อบกพร่องมากเกินไป โดยเฉพาะลมหายใจคุณลังเลที่จะปล่อยลมหายใจที่แท้จริงของฉัน เพื่อที่เขาจะได้เห็นเงื่อนงำตั้งแต่แรกเริ่ม ร่างโคลนของจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ขมวดคิ้วและกล่าวว่าพลังที่เจ้าเหลือไว้ให้ข้ามีจำกัด และหากเจ้าใช้ครั้งเดียวมันก็จะน้อยลง เมื่อเจ้ากินมากเกินไปมันก็ไม่เพียงพอต่อการดำรงอยู่ของข้า ใครจะนั่งตรงนี้คิดว่าผู้ชายคนนี้ที่ดูเหมือนวัยรุ่นจะฉลาดได้ขนาดนี้ จริงๆถอนหายใจและกล่าวว่าอายุจริงของเขาน่าจะแก่กว่าฉัน ดังนั้นเขาจะมองด้วยตาธรรมดาได้อย่างไร ดังนั้นฉันไม่โทษคุณฉันคิดผิด ถังซานแค่มองพวกเขาด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยไม่รีบร้อนที่จะพูด ถ้าอย่างนั้นเรามาคุยกันอย่างตรงไปตรงมา จริงๆพูดด้วยรอยยิ้ม การคาดเดาของคุณหลายอย่างถูกต้องหรือใกล้เคียงกับความจริง สถานการณ์ของฉันค่อนข้างแย่มิฉะนั้นฉันจะไม่เสี่ยงอันที่จริงสถานการณ์ในทวีปนางฟ้าทั้งหมดตอนนี้แย่มาก ฉันเคยเห็นมาบ้างแล้วสัญญาณที่น่ากลัวมาก มิฉะนั้นความตายก็ไม่มีอะไรสำหรับฉันที่มีชีวิตอยู่มา สามพัน ปีฉันเบื่อโลกนี้มานานแล้วด้วยความแข็งแกร่งของจิตสำนึกของฉัน แม้ว่าร่างกายจะตายจิตสำนึกของพระเจ้าก็สามารถรวมเข้ากับสิ่งนี้ได้ ดาวเป็นส่วนหนึ่งของดาวหรือออกจากดาวดวงนี้และเดินทางไปยังจักรวาล ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับฉัน อย่างไรก็ตามฉันยังตายไม่ได้ เมื่อกล่าวว่าใบหน้าที่ดูเหมือนยังไม่บรรลุนิติภาวะของจริงๆก็จริงจัง ถังซานพยักหน้าและพูดว่า ฉันต้องการฟังรายละเอียด จริงๆถอนหายใจและกล่าวว่า คุณไม่รู้สึกอะไรบางอย่างแล้วหรือ สถานะปัจจุบันของดาวดวงนี้ค่อนข้างไม่ลงรอยกัน ความไม่ลงรอยกันนี้เกิดจากฝีมือมนุษย์ ความสว่างบนพื้นผิวทำให้เกิดความเสี่ยงอย่างมาก ฉันไม่รู้จริงๆอย่างแน่นอนจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ถังซานหรี่ตาลงเล็กน้อยแล้วพูดว่า สวนนรกแน่ใจหรือ บทที่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก จริงๆ หรือจักรพรรดิคริสตัลตัวจริงฉายแสงในดวงตาของเขา คุณน่าทึ่งจริงๆ ใช่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ถังซานพยักหน้าและพูดว่า แล้วฉันจะรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร ฉันคิดว่าแง่มุมนี้น่าจะเพียงพอสำหรับเป็นพื้นฐานสำหรับความร่วมมือของเรา เป้าหมายของเราเหมือนกัน จริงๆ ส่ายหัว เดิมทีฉันยินดีที่จะร่วมมือกับคุณอย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้เมื่อฉันติดตามคุณและดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ฉันกลัวที่จะร่วมมือกับคุณเล็กน้อย ราคานี้แรงเกินไปจริงๆ มันเกินจินตนาการของฉันคุณบอกแฟนสาวตัวน้อยของคุณว่าคุณเคยเป็นราชาเทพมาก่อน บางทีเธออาจจะไม่เชื่อทั้งหมดแต่ฉันเชื่อนอกจากนี้ไม่มีทางอธิบายความสามารถต่างๆที่คุณมีและสุดยอดเทพอาวุธที่แม้แต่ฉันรู้สึกแย่มาก คุณต้องเป็นสิ่งมีชีวิตจากอาณาจักรเทพและความเป็นไปได้ที่จะเป็นราชาเทพเจ้านั้นเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเช่นหากคุณฟื้นฟูการฝึกฝนก่อนหน้านี้ของคุณจริงๆมันจะไม่เป็นการแนะนำของหมาป่าเข้าบ้านน่ากลัวกว่าไอ้นั่นไม่ใช่หรือไงเขาก็แค่ทำงานหนักไปในทิศทางนั้นทำร้ายส่วนรวมและส่วนรวมแต่คุณแตกต่างเธอที่ฟื้นดินแดนของคุณอย่างแท้จริงเป็นไปได้ไหมที่จะทำลายดาวของเราให้หมดสิ้นไม่แน่ใจแล้วฉันกล้าดียังไงที่ให้ฉันร่วมมือกับคุณ ถังซานหรี่ตาลงเล็กน้อยและพูดว่าหลังจากยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกนี้คุณรู้สึกถึงเจตจำนงของดาวดวงนี้บ้างไหม จริงๆไม่ได้คาดหวังว่าถังซานจะเปลี่ยนเรื่องทันทีแต่เธอก็พยักหน้าโดยไม่รู้ตัวและพูดอย่างเคร่งขรึมใช่ฉันรู้สึกได้ ถังซานแตะหน้าผากเล็กน้อยกล่าวว่าใช่ยิ่งคุณเข้าใกล้ขอบเขตของดาวดวงนี้มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งรู้สึกถึงความหมายที่แท้จริงของดาวมากขึ้นเท่านั้นซึ่งคล้ายกับการตัดสินใจของผมดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องกังวลที่คุณพูดเมื่อกี้เพราะถ้าฉันแก้ปัญหานี้ไม่ได้ คุณคิดว่าดาวดวงนี้จะให้ฉันได้อาณาจักรของฉันกลับคืนมาไหมพูดง่ายๆว่าหายนะที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้คือหายนะที่ผ่านไปไม่ได้และนี่ภัยพิบัติถือเป็นหายนะฉันเองและฉันเคยได้ยินมาว่านี่คือผลจากการที่เกือบรวมพลังของดาวทั้งดวงเพื่อทำลายมันให้หมด ดังนั้นถ้าฉันไม่สามารถอนุมัติดาวได้ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีโอกาสมีชีวิตอีกและถ้าฉันถูกจดจำโดยดาวแสดงว่าดาวดวงนี้ไม่ใช่เหมือนการทำลายฉันคุณเข้าใจที่ฉันหมายถึงอะไรไหม จักรพรรดิปีศาจคริสตัลประหลาดใจเล็กน้อยคุณหมายถึงดาวจะรู้จักคุณในฐานะพระเจ้าถังซานพยักหน้าและพูดว่าถ้าฉันสามารถเป็นเทพเจ้าบนดาวดวงนี้ได้จริงๆแล้วดาวต้องได้รับการยอมรับผลที่ได้คือไม่มีความเป็นไปได้อื่นใดฐานการเพาะปลูกปัจจุบันของฉันแข็งแกร่งมากในระดับเดียวกันแต่เมื่อเทียบกับดาวมันเป็นแค่มดมันไม่ยากที่จะบดขยี้ฉัน จักรพรรดิปีศาจคริสตัลขมวดคิ้วและกล่าวว่า อย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถนึกถึงเหตุผลใดๆที่จะยอมให้ดาวอนุญาตให้คุณฝ่าฟันเพื่อเป็นเทพเจ้าได้ ถังซานถามกลับ ในเมื่อเจ้าคิดไม่ออกทำไมเจ้ายังตามข้าอยู่ถ้าฉันล้มเหลวในการกอบกู้ภัยพิบัติ เจ้าจะไม่ถูกกำจัดไปพร้อมกับข้าด้วยหรือ จักรพรรดิปีศาจคริสตัลยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า จริงๆแล้วฉันกังวลมากกว่าคุณที่ส่งฉันขึ้นเรือโจรสลัด ก่อนที่ฉันจะเป็นเทพเจ้าลมหายใจของฉันก็เกี่ยวข้องกับคุณอย่างใกล้ชิดเพราะเหตุผลของคุณ แอร์ละมันเป็นรวมเข้ากับตันเถียนของคุณ สามารถดูดซับพลังต้นกำเนิดของคุณเพื่อช่วยให้ฉันเติบโตและใช้อาณาจักรขั้วโลกที่ดีและไม่ดีของคุณเพื่อซ่อนการเปลี่ยนแปลงในโชคขององค์การเกิดใหม่ของฉันอย่างสมบูรณ์เพื่อให้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่รู้สึก อย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถกำจัดคุณได้หลังจากที่ฉันกลายเป็นพระเจ้าแล้ว ฉันจึงจะสามารถเป็นอิสระได้ดังนั้นเดิมทีฉันวางแผนที่จะใช้กำลังข้ามความทุกข์ยากเมื่อคุณก้าวข้ามหายนะ และมุ่งมั่นที่จะเป็นพระเจ้าและหลบหนีเมื่อคุณสามารถต้านทานได้ ฟ้าร้องยากที่สุดคงจะอันตรายมากโดยเฉพาะเมื่อเห็นความหายนะของแฟนสาวตัวน้อยแล้ว เข้าใจว่าโอกาสสำเร็จมีน้อยกว่ามาก เพราะฟ้าร้องทุกข์ที่เผชิญนั้นมากกว่าเธอแน่นอน มากแข็งแกร่งขึ้นอย่างไรก็ตามฉันไม่มีทางอื่นฉันเลือกแล้วฉันทำได้แค่เสี่ยงแต่ตอนนี้คุณได้เห็นทุกอย่างแล้วคุณมีวิธีเอาตัวรอดจากภัยพิบัติได้สำเร็จไหม ถังซานกล่าวว่า ไม่มีใครสามารถพูดได้ว่ามีสิ่งหนึ่งที่แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณยินดีที่จะร่วมมือกับฉัน อย่างน้อยคุณสามารถเพิ่มอัตราความสำเร็จของฉันได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า ถ้าดาวจำคุณได้และให้โอกาสคุณรอดจากภัยพิบัติ แน่นอนฉันยินดีร่วมมือกับคุณเพราะมันหมายความว่าคุณมีข้อดีและไม่มีข้อเสีย ขึ้นเครื่องบินไม่อย่างนั้นตายแน่ ถังซานพยักหน้าและพูดว่า ในกรณีนี้ฉันไม่กลัวที่จะบอกความหมายของการมาที่ดาวดวงนี้แก่คุณ ฉันเคยเป็นราชาเทพเจ้าแห่งอาณาจักรเทพเจ้า และดาวของฉันตอนนี้ดีมากถ้าไม่เหมาะกับสถานการณ์พิเศษมาเกิดใหม่มาที่นี่ได้ยังไงเพราะภรรยาฉันมีปัญหาล้มลง ไปเกิดใหม่บนดาวดวงนี้เลยมาที่นี่มากับความทรงจำในอดีตชีวิตตอนนี้ฉันได้เจอเธอแล้วเป้าหมายสูงสุดของฉันคือการพาเธอจากไปและกลับไปยังโลกเดิมของเรากลับไปหาครอบครัวและเพื่อนๆของเราฉันจึงไม่สนใจที่จะทำลายหรือจัดสรรดาวดวงนี้แม้แต่ตัวฉันเองเต็มใจช่วยดาวดวงนี้นี่คือพื้นฐานของความร่วมมือของเรา จักรพรรดิปีศาจคริสตัลมองเขาอย่างลึกล้ำและพูดว่านั่นแฟนตัวน้อยของคุณเหรอ ถังซานพยักหน้าและพูดอย่างไม่เขินอาย ใช่เธอเป็นทุกอย่างสำหรับฉันดังนั้นฉันต้องกลายเป็นพระเจ้าเพื่อที่จะปกป้องเธอและพาเธอไปในอนาคต จักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า แล้วคุณต้องการให้ฉันร่วมมือกับคุณอย่างไร ถังซานกล่าวว่า มีสองสิ่งสำคัญที่ต้องได้รับความร่วมมือจากคุณ ไม่ต้องกังวลไม่ใช่สำหรับคุณที่จะต่อต้านภัยพิบัติจากฟ้าร้องสำหรับฉัน ภัยพิบัติจากฟ้าร้องที่เป็นของฉันนั้นเกิดจากฉันเอง และฉันเชื่อว่าเมื่อท่านพาข้าพเจ้าข้ามผ่านความหายนะ เมื่อถึงเวลานั้นผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจะยิ่งใหญ่กว่าเมื่อบรรพบุรุษของท่านเป็นพระเจ้าที่จะข้ามผ่านความทุกข์ยากอย่างแน่นอน ไปเถอะ จักรพรรดิปีศาจคริสตัลพยักหน้า เธอไม่สงสัยในคำพูดของถังซานในช่วงเวลานี้เธอได้ติดตามถังซานโดยรู้สึกถึงสายเลือดที่ยอดเยี่ยมที่สร้างโดยถังซานและได้เห็นกระบวนการของถังซานที่ช่วยเหมยกงจื่อให้กอบกู้ภัยพิบัติ แม้แต่ตอนที่ถังซานข่มขู่เผ่าทะเลว่าเขารู้สึกได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของสายฟ้าที่ทำลายล้างการทำลายล้างของสายฟ้ามิฉะนั้น เธอคงไม่เลือกในเวลานี้เพราะเธอรู้ดีว่าสิ่งที่ถังซานพูดนั้นถูกต้อง เก้าสวรรค์และสิบพิภพการทำลายล้างครั้งใหญ่จึงเป็นไปไม่ได้โดยพื้นฐาน ถ้าไม่ใช่เพราะถังซานบอกกับเธอว่ามีโอกาสรอดชีวิต เธอก็คงจะสิ้นหวังไม่น้อย ถังซานกล่าวว่า สิ่งแรกที่คุณต้องทำเพื่อฉันคือการไปที่สภาศาลบรรพบุรุษในช่วงเวลาวิกฤตเมื่อเหมยกงจือกำลังซักถามในขั้นตอนที่สอง ลงคะแนนเสียงสนับสนุนและช่วยให้เธอผ่านการทดสอบ จากพรรออาอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่หันศีรษะไปดูร่างโคลน พยักหน้าและกล่าวว่า เมื่อถึงเวลาเจ้าไปที่นั่นอย่าตระหนี่กับลมหายใจของเจ้าเจ้าต้องยับยั้งพวกมันหากข้าทำตามเขาสำเร็จข้ามพ้นเวรแล้วเธอก็เช่นกันมันสามารถดำรงอยู่ได้โดยอิสระเมื่อถึงเวลาที่จะรวมตัวสติทุกอย่างจะไม่เป็นปัญหา ไม่เกินยี่สิบปีฉันสามารถกลับสู่ระดับยอดก่อนหน้า อืม ร่างโคลนพยักหน้าถังซานกล่าวว่า อย่างที่สองมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดมันเกี่ยวข้องกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวของหายนะของเรา แน่นอนว่าเหมยกงจือจะต้องไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อถังซานปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์คริสตัล แต่การซักถามของนางการประเมินขั้นที่สองได้ผ่านไปแล้วอย่างเป็นทางการ เผชิญหน้ากับจักรพรรดิทั้งหมดด้วยสายตาที่เหลือเชื่อ เหมยกงจือก็ยิ่งตกใจในหัวใจของเขามากขึ้นไปอีก